นะครับผมวันนี้นะครับ วันที่ 5 วันที่4นะครับเดี๋ยว วันที่ 4 กรกฎาคม 2564 นะครับผม ทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์คือเก่าแหละมาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อันนี้เป็นชุดออฟกริดนะครับ 10 กิโลวัตต์นะครับ หม้อแปลงสเปกตรัมของผมคือเก่าแหละประกอบเองนะครับ งานเนียบแน่นอน อันนี้ 10 กิโลวัตต์นะครับ ก็มา test กับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยแต่ว่าเป็นทองแดงแท้นะครับ คือจะลดต้นทุนให้ลูกค้าแน่นะครับ เทอร์ลอยมันก็ราคามันจะถูก แต่ว่านี่เป็นทองแดงแท้นะครับ ดูงาน นะครับ ทองแดงแท้มันจะไล่ตะกั่วได้ดีแล้วสีมันก็จะเป็น สีแดงเลยนะครับ ถ้าเป็นโลมิเนียมมันก็จะเป็นดำๆเนี่ยจักหน่อยนะครับ ก็ คันคนมีก็สามารถ test ได้ขูดเบิ่งก็ได้นะครับ ว่าทองแดงมันจะถ้าเป็นทองแดงมันจะไล่ตะกั่วไม่ค่อยติดนะครับ ถ้าเป็นทองแดงมันจะไล่ตะกั่วไม่ค่อยติดปานใด ไอ้ถ้าเป็นโลมิเนียมนะครับ มันจะไล่ตะกั่วไม่ค่อยติดขอไป ถ้าเป็นทองแดงมันจะไล่ตะกั่วติดง่ายนะครับ แล้วก็ มันก็จะเป็นสีออก แดงแป๊ดเลยแหละ ทองแดงนะ ถ้าเป็นโลมิเนียมมันจะเป็นดำๆออกดำๆนะครับ แล้วก็ ทนในโหลดทนกระแสบ่ค่อยได้นะครับ ถ้าเป็นโลมิเนียมมันก็จะร้อนเกิดความร้อนสูง อันนี้ก็ใส่ ทีวีนะครับ ก็ ยังนิ่มๆอยู่นะครับ พัดลมก็ยังบ่เกิดความร้อนปานใดนะครับ เป็น 10 กิโลวัตต์ครับผม เป็น 10 กิโลวัตต์นะ ระบบ 48 ครับ 10 กิโลวัตต์ ไฟ 220 โวลต์นะครับ คืองานผมเนี่ยใช้เป็น เข็มแอมป์นี่เพราะอะไรเพื่อให้ความทนทานนะครับ เพื่อเวลาหมดแมลงอย่างเขามันก็ยังไปได้นะครับ หลายๆปีนะ ผมจะบ่ใส่ดิจิตอลนะครับ นอกจากลูกค้าให้ใส่นะครับ ถึงจะใส่ เป็นดิจิตอลมันจะบ่ค่อยทนปานใดนะครับ เพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์มันจะบอกเลขหลาย ผมจะใส่งานผมจะเป็นใส่เข็มแอมป์นะครับ เป็นเช็คแอมป์ เป็น เข็มเป็นแบบเข็มนะครับ ผมจะบ่ใส่ส่วนมากผมจะบ่ใส่เป็นดิจิตอลนอกจากลูกค้า เพิ่นจะขอมาให้ใส่ให้มันวัดโวลต์วัดแอมป์วัดหยังให้เบิ่งแน่นะครับ แต่ว่าก็บอกไว้ก่อนถ้าใส่ดิจิตอลมันจะบ่ค่อยทนทานปานใด อายุมันจะบ่ยาวนานนะครับในพวกดิจิตอล ก็เบรกเกอร์ ตัวหนึ่งขึ้นก็ตัวละ3,000วัตต์นะครับ3ตัวก็อยู่ประมาณหมื่นนะครับ เป็นระบบ 48 แบตน้ำธรรมดาทั่วไปนะครับ เป็น100แอมป์ญี่ปุ่นนะครับ100แอมป์นะครับ ให้เพิ่นทดลองใส่ไปก่อนนี่เพราะว่า ถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้าอยากให้โหลดแบบหนักๆใส่ยาวนานนี่ ทุกวันนี้ผมจะแนะนำเป็นลิเธียมนะครับ เป็นลิเธียม นะครับกับมูดีๆแน่ใส่กันทั่วไปก็เป็นฟอสเฟตนะครับ ถ้าเป็น NMC ราคาก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ นอกจากลูกค้าที่จะสั่งเอา NMC แต่ว่า NMC จะเป็นแบตมือสองนะครับ แต่ว่าราคาแพงกว่าลิเธียมนะครับ ขึ้นอยู่กับแอมป์ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับแอมป์ด้วย ระบบชาร์จก็เป็น MPPT นะครับ เป็น MPPT ตัวนี้นะครับ บอกสถานะบอกวัตต์นะครับ อันนี้3แผงอนุกรมกันนะครับ ไฟมาที่114โวลต์นะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่อันนี้มันกระชาร์จไปโดนแล้วประมาณลง3แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่300นะครับ300ครับไฟแบตอยู่ที่50กว่านะครับผมระบบ48นะครับ ก็ มีหลอดไฟให้นะครับ นี่ครับเปิดทั่วบ้านนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นไฮโวลต์มันจะไฟแจ้งดีนะจังหน่อย ไฟจะสว่างนะครับนี่ ครับเดินแบบงานแบบนี้เลยนะ บ้านสวยก็เดินให้สวยๆครับผมถ้าบ้านสวยนะ แต่ว่าเพิ่นก็สิ มีฝ้าตีฝ้าตีหยังอีกแล้วเพิ่นก็จะติดแอร์พร้อมนะครับ ถ้าแอร์ก็คือแนะนำให้ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับส่วนมากอินเวอร์เตอร์นะ นี่ครับ ระบบ48ก็จะ test ที่เรามา test กับโรงสีไปบรอดครับโรงสี3แรงนะแต่ว่ามอเตอร์มันเป็นแบบ4 pole ไปบรอดนะครับ ก็ติดตั้งดาวเทียมให้เพิ่นพร้อมนี่ครับ โทรทัศน์จักนิ้วบ่นี่นะ30บ่ ครับโทรทัศน์ กำลังติดตั้งดาวเทียมเสร็จ ใส่คุณพี่เพิ่นไปใส่ <laughs> เบิด นี่ครับ ดาวเทียม ตัวนี้เป็นจานใหญ่เลยนะครับนะ ตัวนี้เป็น CU band นะครับเป็น CU band จานใหญ่นะ ครับเป็น C band นะครับเป็น C band แต่ KU band มันจะเป็นพวกจานน้อยๆนะครับเป็นจานน้อยๆจานดำ ก็ใส่กับปั๊มลม3แรงนี่ได้เพราะว่านี่มันเป็น2 pole นะครับของเพิ่นนี่เป็นมอเตอร์นะครับต้องเฮ็ดให้เพิ่น อย่างน้อยๆก็15กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับมอเตอร์มันจะเป็น แบบครึ่ง3เฟสนะ นี่ครับมอเตอร์3แรง นี่บ่รอดครับปรากฏว่าบ่รอดนะนี่ให้เบิ่ง นี่ nameplate มันนะ มันจะเป็นแบบ4 pole นะครับเป็น4 pole 2,200 วัตต์นะครับ นี่มันจะเป็นแบบขา3เฟสนะมันกึ่ง3เฟสนะครับ ตัวนี้มันจะ ใส่รอบสูง peak 3เท่า ก็ว่าหมุนได้น้อยเดียวตัดเลยนะครับนะ เป็นก็ที่ว่าไฟแบตมันต่ำพร้อมแล้วก็กำลังมันอาจจะบ่ถึงการ peak อันนี้เป็น10กิโลวัตต์แต่ว่าใส่กับอันนี้ ทำงานบ่ได้นะครับแต่ก็ปั๊มลม3แรงนี่มันเป็น2 pole ครับ2 pole นะ2 pole 3แรงนี่ครับ3แรง 2,200 วัตต์ด้วยกันนี่เบิ่งครับนี่นะ3แรง 2,200 วัตต์ ใส่ได้ปกตินะครับ ตู้เชื่อมนี่ 3,000 กว่าก็ยังใส่ได้แต่ว่ากับมอเตอร์ไอ้ตัว เครื่องสีเข่านะมันเป็น4 pole ครับใส่บ่ได้เรื่องเลย บ่ไปนะครับ นี่ ใส่เวลาตัดโดนเนี่ยเวลาวิดีโอมันจะไปหลาย ไฟ220โวลต์ นะครับ มันจะใช้เวลาโดน <laughs> ความจะตัดวิดีโอก็ไปยาว มาติดของคุณพี่อยู่นี่ครับคุณพี่มันซื้ออย่างนั้นซื้อกันเนาะ
ครับ
ซื้อคล้ายๆผมเลย
ซื้อประกัน
<laughs> นะครับ เป็นไงครับ ใช้ได้ในระดับหนึ่ง
ครับระดับหนึ่ง
แต่ว่าสิเฮ็ด
ถ้าได้
18 กิโลวัตต์มาให้เพิ่นสีเขาเนาะเพิ่นอยากสีเขาอยู่นะ
ครับ สีเขาอยู่หน้า
แต่ว่านี่มาเทสบ่รอด <laughs> ก็รอไป18 กิโลวัตต์นะครับผม ก็เดี๋ยวให้เพิ่นใส่ถ้างานหนักๆผมแนะนำเนาะให้ใส่เป็นลิเธียมมาเนาะ
ครับ
ลิเธียมฟอสเฟตนะครับมันอยู่กับแอมป์นะครับถ้า100แอมป์นี่ก็อยู่ประมาณ20,000 กว่าบาทนะครับ20,000 กว่าบาท20,000ต้นตีไปประมาณ24,000 25,000เนี่ยนะครับลิเธียมเป็นแบบฟอสเฟตนะ เอาตามแอมป์มันนะครับนะลิเธียมมันจะโวลต์มันจะแข็งแล้วก็จ่ายแอมป์ได้ สูงนะครับผม อันนี้จักนิ้วครับโทรทัศน์นี่
47
47บ่อ๋อบางคนผมเรื่องวัดได้30 นิ้ว
47
47อันนี้ก็
อันนั้นยัง32
มี32ข้างในอีกเนาะ
เออตัวนั้น
มี32อันนี้ติดให้คุณพี่กันเพิ่นนะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นกดติดตามครับเดี๋ยวจะไม่เฮ็ดใส่กระโหลงสีเพิ่นแหละ นะครับ อันนี้ก็เก็บงานเก็บนี่ก็เดี๋ยวไปต่อนะครับ เดี๋ยวก็ แล้วงานก็คือประกอบนะครับรอไอ้ งานหลวงเสร็จก็สิประกอบเป็น18หรืออาจจะเป็น20 กิโลวัตต์มาให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยากสีเขา ว่าสีเขาอยู่ในบ้านมันใหญ่ไปใหญ่มากเนาะคุณพี่เนาะ
แม่นมันเที่ยวออกเที่ยวเข้ายาก
เที่ยวออกเที่ยวเข้า
ลูกค้าก็เอามาสีก็เพิ่นก็ออกมาพี่ก็ได้แก้เข้าไปอีกคือเก่านี่นะ
ครับ ลูกค้าเพิ่นหลายเพราะว่าอยู่นี่นะเพิ่นหาข้าวหาน้ำกินแล้วก็นี่นอนอยู่นี่บ้านพักตากอากาศเพิ่นนี่น่ะบ้านไร่ไปหน้านี่ก็ มีครัวมีหยังอยู่นี่ล่ะ เจ้เพิ่นก็ดูแลดีอยู่นะครับก็สิได้รถให้อยู่โปก็สิดึงไว้ให้อยู่ <laughs> เบิ่งน้ำบาดาลนะนี่ครับเพิ่นสิมาใส่น้ำบาดาล บาดาลเป็น บ่อ4 นิ้วแต่ว่าน้ำดีครับโยกบ่เดียวนะ คุณนะครับพุ่งจวดเลย
แห้งดี
ครับ อยู่แถวนี้น้ำมันดีเนาะจังหวัดนี่ นะครับผมดิ
จอแค่มือในลูกรัง
จอจักเมตร
30 เมตร
ลองโยกเบิ่ง30 เมตร น้ำมันก็บ่ค่อยปานใด มันกินได้เลยตัวนี้
กินได้แต่เราก็ต้องกรองจักหน่อย
แต่ต้องกรองเอาติ
แม่น
นี่ครับ
เพราะลางเที่ยมันมีตะกอนมีหยัง
เดี๋ยวเพิ่นว่าย่านบ่ทันโปรเพิ่นว่าเพราะว่ามันติดตัวนี้ก็เบิดหลายหมื่นแล้ว ย่านบ่ทันโปรเดี๋ยวสิล็อกไว้เพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นมาติดอีก ก็รอมาพร้อมกันครับพุ่นแหละบอก18 กิโลวัตต์พุ่นแหละ18หรือ20นะครับ ถามว่ามันใส่งานยังได้หลายอยู่แต่ว่ามันแบต มันสิต่ำในจังน้อยเชื่อมเหล็กก็ได้อยู่ นะครับ แต่ว่าคันแบตมันต่ำเพราะมันเป็นแบตน้ำนะแบตตะกั่วกรดนะครับ มันสิบ่แห้งปานใดดอก